ถ่ายได้ไหมบอกจะโชว์ว่าตอนนี้นี่มี มีศูนย์อาหารนะคะ ที่ตึกเรียกว่าตึกอะไรนะคะ
ดีนะคะ
ค่ะ
เชิญได้เลย
น่าทานมากค่ะ ใช่ไหมคะ ลงศูนย์อาหารไปทางไหนคะ ลง นี่นะคะศูนย์อาหาร นี่ค่ะศูนย์อาหาร ลงไปชั้น บี หนึ่ง นี่นะคะ ไปชั้น บี หนึ่ง ค่ะ ศูนย์อาหารอยู่ บี หนึ่ง ค่ะ สวยงามตึกใหม่ ปึ๊บปึ๊บ นี่ค่ะ บี หนึ่ง ค่ะ นี่ค่ะศูนย์อาหาร แลกแลก โอเคขอบคุณค่ะ นี่นะคะ นี่ข้าวมันไก่ ตามสั่ง ข้าวหมูแดงนะคะ หมูแกงกุนเชียง นี่มีบัตร คูปอง อันนี้คือหก หกสิบบาท นี่ นี่ค่ะ นี่มีขนมน่ากินด้วยนะคะ <laughs> คุณเห็นหน้าแม่ค้าได้ไหม มาก็เป็นศูนย์รังสี นี่เดินออกจากตึกมาเนี่ย ด้านสี่ข้างก็จะเป็น รถไฟฟ้า บี ที เอส นี่ เดินจากตึกใหม่ที่เป็นตึกผู้ป่วยนอกใหม่ ออกมา ก็จะเป็นเข้าสู่ตึกอปลจะเป็นตึกหนึ่งเอ เป็นชั้นหนึ่ง เอฟ แล้วเราก็ กลับขึ้นไป หาหมอ ตามชั้นต่างๆต่อ ค่ะ